สวัสดีครับผม วันนี้มากินไอ้ แกงหน่อไม้ส้มครับผมนี่ครับผมหน่อไม้ส้มครับผม แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่ครับผม ไก่บ้านครับไก่บ้าน แล้วก็มีน้ำพริกครับผม เป็นปลาร้าครับผมเป็นน้ำพริกปลาร้า แล้วก็มีข้าวเหนียว ประมาณนี้นะครับผมอาหารของรปภ.วันนี้ก็มาดูกันครับผมว่ารปภ.ดาวเขาจะ จัดการกับไอ้ แกงหน่อไม้ส้มนี้แบบไหน ครับมาดูกันครับผม สุดยอดครับพี่น้องนี่อร่อยครับผม ตอนๆทั้งนั้นเลยครับผม ตอนไก่ กินคนเดียวครับผมไม่ได้เอามาเยอะครับผม ผมกินไม่เยอะเท่าไหร่หรอกผมอะ ข้าวเหนียว3ห่อ เต็มที่ครับพี่น้อง กินมากไปลงพุง น้องมากินด้วยกันครับผม พี่น้องว่ากินง่ายไหมครับ ง่ายไหม นี่ครับผมกินง่ายๆครับผม ต้องไป พิธีรีตองอะไรมากมายครับผม มาดูกันครับผมเดี๋ยว ผมจะ พาดูครับผม ครับผม มาโอ้ยทำไมมันมืดอย่างนี้ เดี๋ยวเปิดไฟสักหน่อยก่อนพี่น้อง โอ้ลืมเปิดไฟ ว้า ลืมเปิดไฟครับพี่น้องมา เนี่ย ไม่เห็นกันนี่เนาะ โอ้ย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 ครับผมมา กินด้วยกันนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับผมขอสวัสดีนะครับผม วันนี้มากินแกงไก่ด้วยกันครับผม ใส่หน่อไม้ส้ม ครับมีปลาร้าด้วยครับผม มาถึงแล้วก็ต้อง ช้าเสียเวลาครับผม โอ้ย น้ำยาใหญ่แล้วพี่น้องมา หิวอยู่ด้วย มัวแต่นอนผมเลย ไม่ค่อยได้กินอะไร เอานอนเป็นใหญ่ ออกเวรไปก็ กว่าจะได้นอนพี่น้องเอ้ย10 โมง ขึ้นไลฟ์ปล่อยไว้ พี่น้องเข้ามาทักทายก็ ตามองไม่เห็นนะพี่น้อง ตาลาย เนาะ มากินด้วยกันครับผม กินง่ายๆครับผม สไตล์ของรปภ.ดาวครับผม ใส่เสื้อไม่เรียบร้อยอีก ต่างหาก ครับผมมากินด้วยกันครับผม เรียบร้อยแล้วครับผมแต่งตัวเรียบร้อยแล้ว อร่อยครับผม มาเนี่ยหน่อไม้ส้มครับผม แกงหน่อไม้ส้ม แกงหน่อไม้ส้มครับผม ก๋วยเตี๋ยวปลาร้าครับผม อร่อยอร่อยแท้ๆครับผม ของแท้ๆครับของแท้ของแท้ครับผม มากินด้วยกันครับพี่น้อง กินแล้วก็จะได้แว้นต่อ น้องเอ้ย โทรศัพท์ผมไม่ค่อยได้พักผ่อนหรอกพี่น้องเอ้ย ใช้งานอยู่ตลอด 24 ชั่วโมงครับผม ขอเชิญครับพี่น้อง กินด้วยกันเอาเรียวเอาแรงก่อนครับผม เป็น แบบนี้นะครับชีวิต YouTube ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเท่าไหร่เด้อพี่น้อง ต้องใช้ความอดทน อดตาหลับขับตานอน ไม่ได้อยู่กับช่องของพี่คนนึงก็ไปอยู่กับช่องของพี่คนนึง เพื่อนเยอะครับผมช่วงนี้ ขอขอบอกขอบใจพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่ให้กำลังใจมาไม่ขาดสาย ทั้งในและนอกต่างประเทศครับผม อันนี้ก็ I love I love ครับผม กับ love พี่ๆทุกท่านครับผม ครับผมขออนุญาตลงคลิปครับผม มากินด้วยกันครับผม กินนี่เสร็จก็ กาแฟอีกครับผม ข้าวเหนียว3ห่อ ครับผม แกง ไก่ใส่หน่อไม้ส้มครับผม อร่อยครับผม